สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุโขสุคนครับผม มาพอผมครับบ่าววีครับผมอยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้อง เมื่อนี้เอาบรรยากาศทุ่งนามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปกินปลานะครับ อันนี้บรรยากาศหนาแหลงครับงัวอยู่กลางทุ่งนาครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวซะก่อนเพิ่นล้อมอันนี้นะครับล้อม ไฟฟ้าไว้ครับ เอาไว้ให้งัวบ่ให้ไปพื้นที่ของคนอื่นนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของเจ้าของ นี่ครับน้องปลา สิพาพี่พาน้องมากินปลากลางทงครับมื้อนี้มันแดดจัดครับหลังจากหยุดหนาว หยุดหนาวอยู่ สามสี่ เทื่อแล้วครับเที่ยวนี้ ถือว่าบรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยน้ำมันขอนแล้วครับ พาพี่พาน้องมาเบิง มากินปลาเลาะทงน้ำกัน เบิงครับเบิงงัวไปทาซะก่อนครับพี่น้อง แรงนะครับ อุบลบ้านผมตอนนี้แรง ฝนตัวก็ตกเที่ยวเดียวครับหญ้าก็บ่ค่อยมีดอกงัวก็กิน เล่มตามภาษาบ้านเฮาเดี๋ยวไปพ้อกันครับพี่น้อง ว่าบรรยากาศแนวนี้สิเป็นแนวใด ม่วนๆมื้อนี้เบิ่งเบิ่ง โอ้มาครับบรรยากาศหิมสาแล้วครับป๊อดพี่น้อง มันมีเครื่องดื่มน้ำครับเอาลงฟังพี่น้องซะก่อน นะครับมามามาเบิ่งปอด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  โอ้ คนครับ มือลงกำลังลงครับ มือแหกำลังพูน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 
รายรายงานซื้อมือลงเลยพี่
พี่น้อง สีแดงเอาขึ้นแล้วครับบน ไปแล้วไปแล้วตัวหนึ่ง พี่ครับของแท้ ปลาคอใหญ่พี่น้อง
ของเทพ
เอ้ยบรรยากาศ เบิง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  ปลาดุกก็มีครับหัวกะลงหัวกะลงครับพี่น้อง
เขาก็ลงครับพี่น้อง
อืม
ไปเอาปลานิ่นมาไปเอาปลานิ่นมอม มอมแนนไปเอาปลานิ่นไหมมอม
เปลวไปดีดี
ไปหำไปเอาปลานิ่นไปเร็ว ไปแล้วครับ
เล่นลงกัน บาวีจับขึ้นลง
บรรยากาศกำลังดีกำลังดีครับ เดี๋ยวมาครับมามีปลาเข็งครับปลาเข็งหน่อย กับปลาคอใหญ่พี่น้องเดี๋ยวมากิน บรรยากาศน่ากันครับทงไห้ทงหน้าเจ้าหน่อยสิก้อยปลาสุยพี่สุน้องกินน้ำเนาะ จากข้าวครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ปลานิ่นใหญ่ครับ
วันนี้ไงครับ
มีบ่ล่ะเส
นี่ตัวเดียว
มาอ้าย เสียเสือแล้วเว้ย
ปลาควายง่ายมากคนแล้ว
เดี๋ยว มาครับรุ่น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 รอบรอบสองครับ
เล่นกันได้บ่ได้
เป็นแนวใดบุ
วันนี้
สถานการณ์กำลัง
วันนี้น้อย
ปลาคอใหญ่กับกำลังเลยครับเด้อไก่ได้ทีแล้วครับ มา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  โอ้ย เสียนแหกำลังห่าว
วันนี้น้อย
ใช่เนี้ยแบ่งสาวเป็นแบ่งกัน
มีเงิน
กูมีตังหาเงินสปอร์ตเป๋ากูเปลี่ยน
มียอนกูตัวนี้ดิ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคือไฟจวดจวด
หลายตัวอยู่
พ่อดูลงเลยเด้
อ่ะแก่สุดออกเขาถือลง
อย่าลงน้ำมันเลิก
เจอแล้ว
ออดพี่น้อง จะเราขึ้นเมื่อไรใหญ่หลาย
วันนี้จะไฟจะจวดนะบ่
ไฟจวดจวดเลยครับ
ลงเลยเด้
พอปลาเข็งนี่พี่น้องเอ้ย
น้ำเลิกได้หาม โอ้ยอีน้อยๆนี่ก็ถอดคือกัน
โอ้ยไอวี่ไอวี่ไอวี่ บ่ได้ได้น่ะ โอ้ยเฮ้ยเอาไหมเฮ้ย
ยังล่ะ
เผื่อเราบ่ไหวเด้อบ่
เบิดเนี่ยแหละครับ ส่วนหนึ่ง
เชิงขัน
มันตะลุยลงน้
สีสี
เดี๋ยวจะรุ่นอีกรอบหนึ่งครับ
เตรียมโตได้บ่
ำบ่ลง
เอาได้เสียเอาได้
เด้อ
ลงน้อยล้างมือน้อยหนึ่งกับพ่อ
ให้น้องเข้าเลยนะน้องแล้วกันมึงจังลง กูพามึงลอยขามน้ำเลย ใช่บ่ ครับไผสิลง
เอาลงนะสี
แก่สุดออกแท็ก
แก่ตรงบ่
อืมมึงเป็นแก่ส่ง
แม่ได้คิดว่า
มึงเป็นหยังน่ะเต๋อมึงเป็นจังนี่อ่ะ
ว้าย
นิดหน่อยกำลังมวนน้ำครับ
บ้านนาให้เบิ่ง เบิ่ง
มาแล้ว
อร่อย โอ้ยบอกหัวปู
เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ พี่น้อง มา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 ครับ มาลุ้นกันอีกรอบ เป็นแนวใด
ทำตัวเผาอยู่บ่
จักโลจักโล
ถ้ากูคือมึงจะทวงกูได้บาท
มาลุ้นนะพี่น้องมาลุ้นมาลุ้น
ไอ้หมูก็ขึ้นก่อนนะ
เป็นแนวใดมานี่
แม่ไปบอกพี่น้องเนี่ยคือจับแบบผู้นึงมา
แผนกเล่นน้ำก็อาญะเครับ
แท็กแท็กขึ้นแท็ก
อ่ะครับพี่น้อง
เต๋าเต๋า
บรรยากาศบ้านครับพี่น้อง
ทำงานได้เต๋า
จังได้จังได้มาแล้วมาแล้วปลาคอมาแล้วไปแล้วครับ เดี๋ยวถาเบิ้งถาเบิ้งครับถาเบิ้งน้ำกัน
ตัวหนึ่ง ดันตีนน้องเลย ตัวนั้นบ่ยังไงบอม เฮียอยู่อยู่ ไปเออทั้งบกขาง บอม
มาแล้วครับมาเร็วมาเร็วมาแล้ว
ไฟอยู่ที่บอมบอมบอม
มาเร็วมาแล้วมาเร็วมาแล้ว
มึงพูดปลาบ่
มาครับ
ปลายังปวดปวด ดึงตีนเหีย
ทารุ่นทารุ่นปลาคอใหญ่
นะเอาไปป่าน
มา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 ไปไหน
เบ็ดเขาอยู่
นั่นตีล่ะ
โอ้ย
ลงน้ำคือเก่า
ปล่อยไป โอ้ย
รุดมือ
มาแล้วครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปไหน
อ้าว
เกลือเพชรป่าหลุดมือโอ้
อย่าเอาล่องหนีเด้ เอาสอบ
ปะโทปะโทปะโทครับ ใหญ่ครับโอ้ยเบิ่งพี่น้อง โอ้
ไหวอยู่ไหวอยู่
ใหญ่กว่าแขนเลยครับมาเปรียบเทียบเบิ่งแล้ว มาลุ้นกันดีครับมาลุ้นกันดีพี่น้อง
เวียด
มามา
กำลังกำลังครับ
มาเอาใส่สอบซะก่อน
ซ้ำกันกับโตนี้เลยครับ
เอาไปสอยได้ตัวนี้ มาแรก
ครับหมานหมานครับพี่น้องหมานหมานมือนี้
เยอะเยอะเยอะ
ถือว่าผ่านผ่านครับ
ไปเอาสอบ
มาครับมาลองมึงปลาคอใหญ่ครับขึ้นมาแล้วแทบนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับใส่น้ำจิ้มแซ่บๆครับพี่น้อง
สองถ้วยพี่น้อง จิ้มสองถ้วย
มีแบบคักๆใส่ถั่วก็บ่ใส่ถั่วครับมา เบิ่งครับป๊าด เบิ่งเนี่ยครับ
หาใส่เสือให้มา
เนื้อ ขาวเปิ่นวนเลยพี่น้องอู้หวานจ่วยๆได้แนวนี้ เอาซิมซิมซิมให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่
มาเลยพี่น้อง
อืม ได้ได้หวาน
สุดยอดพี่น้อง
ครับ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 
กลมกลมครับพี่น้อง
หนูยังกะลูก
เบิ่งครับปู้เนื้อขาวจูนพูนนะปลาคอใหญ่
หนูยังยังกะ
ซิมเหมือนกันครับ ป๊าดเบิ่งครับจิ้มจิ้ม อืมบรรยากาศบ้านเฮาคักเลยครับ มามาครับ
โอ้ยลมแมงเอ้ย
ลงทางหนาเจ้าของ
เนี้ยพัดฟองเอาเนาะ
โม่ขวดเบียร์ไปส่งเลย
เอาแล้วหนาว
ตามตับ
ฮอดฮอดฮอด
พอดี
ปลาน้ำบุญครับปะตานี่อ่า
เอาวะ เอาเถอะ บ่เหลวข้าวเดียวเบิด
อืม สุดเสี้ยวครับ หัวก็อยากน้ำครับมากินน้ำพอดีได้มื้อนี้
แซ่บบ่ แซ่บบ่อีน่ะ
หัวหน้าหัวหน่อย
คือย่านมันสันว่าหันนี่
เอาใส่ไปอย่างไหมเอาแม่ เอาแม่ มึงกินบ่
บ่ได้เด้บ่ได้
อื
หัวเปิด
เว้ย
ม
ไปสันเอง
คัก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  นี่ครับกินปลาอยู่หนองบ้านบ้าน บรรยากาศบ้านเฮา
เอาล่ะครับบ่ท่านหมูหรอครับ นิดหน่อยสุดรวดไร ผมก็เร่งขนาดนี้เร่งว่าวเร่งกิน นิดหน่อยว่าเท่าคือพี่ปอบนี่ครับ สุดลวด
โอ้ยโอ้ย
กินโมบังหนาพี่นาน้องครับ
มาเลยพี่
อ่าม่วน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 
เสีย
ครับกินปลาเผาน้ำกันครับ
หัวข่อยที่อยากน้ำ
ข้างน้องเลยครับพี่น้อง
เออเดี๋ยวมันจะกิน
ใส่มึงดูตัวมีถั่ว
มาครับจุดสองกำลังลงย่างครับ เอาปลาหน่อยนะครับปลาใหญ่ เอาไว้ก้อยอยู่ครับ ใจเย็นครับพี่น้อง ช่วงนี้เอาปลานิ่นหน่อยนะครับมาเผาซะก่อนกับปลาหน่อยแห้งนะครับ ใหญ่ก็ปลาเข็งอยู่ได้นี่ <laughs> เออเผาปลานิ่นซะก่อนครับพี่น้อง มามาย่างปลานิ่นแล้วกัน เนื้อหวานๆครับ สัตว์ตัวใหญ่เดี๋ยวไปก้อยครับพี่น้องกำลัง เงบเงบ เสี้ยนแหกำลัง ลุยกันแบบนักเลยครับ
บอกว่าหลอดเนี้ยเลย
สถานการณ์จะน้อยลงยากเด้นี่สีหนาวๆครับ ส่วนนี้กำลังอากาศพอดีเลย เห็นช่วยๆครับ เดียดฮ้อนๆมาใส่น้ำเย็นๆโอ้ยมีแห้งยาวๆพี่น้องเอ้ย ตรงไหนตรงหน้าบ้านเฮาครับบรรยากาศยังคือเก่า เดี๋ยวถ่ารุ่นอีกรอบครับ เอาครับรอบสามรอบสามรอบสามพี่น้องมาเบิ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 งมาลุ้นน้ำกัน สีซ้ำไหน ปลาดุกคือปลาคอคือปลา นิ่นปลาตะเพียนว่ากันครับพี่น้อง บรรยากาศ กำลังใดครับ มาแล้วครับหมดปูดหมดปูดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตีลงมาเลยนี่
เอาคืนต่อเอาคืนต่อเพิ่นอยากเบิ่งแล้วนี่เร็ว เบิ่งครับเบิ่ง ไปอีกแล้วเพื่อนนั่นครับพี่น้อง เบิ่ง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  ปลาคอใหญ่เด้อครับ
มันมันสิขึ้นไปหมองอันดินแข็งๆล่ะ
งุ่มอยู่เลย
มึงจะว่าเย็น ไปตัดไม้มึงว่าแต่ห่อนห่อน
ลูกมันบ่ได้ค่าเหีย
โอ้ยดิ
มุดกี่ตมมือซื้อ
ใหม่มาก
เหียสามผ่า
โอ้ย
ไปฆ่า
อันนี้ยายตำกับ
เอาทั้งตาเลย
ปลาบอนหลายพี่น้องปลาบอนหลายอยู่
เปิดก็เมียบ่
รุ่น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 
มุดว่าโหลดมุดไล่เลย
ยืมเงิน
ผู้นึงน่ะมุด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 เศร้ามึงเลย
พอเห็นแล้ว
จะไปเหยียบ ให้ผู้นึงน่ะมุดไล่เลย
ไปแล้ว
หมดตีละ
นี่มาไปหันหนึ่ง
รู้ไงค่าเหียสาม
ได้ปลาดุกขึ้นมาแล้วครับ
มาปลานะครับ
สองนิ้ว
น้าที่ใส่มือไว้
มาหา
หักเงี้ยแล้ว
หาเงียงแล้ว
หางแยงแล้วไปแล้ว
ใส่กระเป๋าครับโจรมาหลักหา โจรมามาหาในถุงผมหาในกระเป๋าเลย
อ่ะ เยี่ยน
เมื่อเดี๋ยวปลาอย่าง
แม่บ่ได้นะของมันเลยเรียนผ่า
ผมมักเบิดเลยบ่ โอ้
ดีค่ะ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ไปเอาสมบัติมากินได้ไป กินเงินมึงอ่ะ ไปไปขี่รถลุงไปไป
อยู่ในหม้อลูก
อยู่ในหม้อเด้อมาสวยนึงเด้อ
เอาใส่สุรสหลายๆด้วยลูก
ปากเสียนดองเด้อเฮ้สุโรใส่น้ำเด้อ
ทีมงานทากินกับทากินนะครับนี่ ผู้งมก็งมอยู่เบิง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 
เอาอย่างเดียว
เราไฟไต่หัวก่อนเนาะเนี่ย บ้านกูเหยียบหัวพร้อมเนี่ยมึงไง
ปลาดูดฝุ่นมายัก
เอาครับ รอบสุดท้ายครับพี่น้องเดี๋ยวเสียปลาไปก่อยนะครับ รอบนี้มีแต่ปลาหน่อยครับ เน้นปลาก่อยครับตะเพียนกับ ปลานิ่นครับพี่น้องถือว่ามวลมวลๆครับพี่น้องเบิงครับ โอ้เบิงเนี่ยพุ่น ทีมงาน กำลัง ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรครับ มีปลาคอใหญ่ แล้วก็ ปลานิ่นปลาตะเพียนครับ บรรยากาศ หิมสะบ้านเฮาครับบ้านนอกบ้านนอก ปลา พี่น้อง เอาพ่อได้ก่อยนะครับเนาะเดี๋ยวไปกินก่อยปลาเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะฝากคลิปบาวีฝากช่องบาวีฟรีสไตล์เนี่ยครับเด้อฝากพี่ฝากน้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์
เฮ้นักร้องยุคกูสา
วดเอามาให้อันลุงวี
เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันครับก้อยปลาเดี๋ยวก้อยปลาสู้พี่สู้น้องกินครับ
บอกว่าเอามาให้หลาบแม่
ฮะ
เอาใส่ถุงที่หลับปลาตะเพียน
น่ะเห็นบ้านเห่าไหมก็ได้
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
บ้านเห่าไหม
ปลาตะเพียนสามตัว